สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง เก้าสิบ Min Channel นะครับผมก็เป็นช่องใหม่นะครับผม ก็เป็น คนเดียวกับ สถานีบอลสเต็ปหรือว่าเซียนบอลนิรนามนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ทาง ช่องสถานีบอลสเต็ปนะครับก็ยัง เข้าไม่ได้อยู่นะครับก็กลัวว่าจะ ไม่ได้อัปโหลดนะครับก็เลยต้องมา เปิดนะครับเปิดช่องใหม่นะเพื่อให้ผู้ติดตามนะได้ติดตามกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วโทษทีพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับคู่ระหว่างฟิลเคียเจอกับวารูเรยวิกนะครับ เป็นทางฝั่งของทีมเยือนวารูเรยวิกนะครับไปเยือนต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมานะวารูเรยวิกเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับจากสถิติที่เจอกันมาสิบเกมเป็นทางฝั่งของวารูเรยวิกชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ ไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับจากสถิตินะครับผลงานล่าสุดของฟิลเคียนะครับผมไปเยือนเบดาบิกก็แพ้เบดาบิกเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็ เออหนึ่ง หนึ่งประตูต่อสี่นะขออภัยนะ ก็ เป็นเกมที่โดนใบแดงด้วยนะสำหรับฟิลเคียก็โดนยำไปเลยนะครับสี่ลูกนะครับถ้ามองถึงเกมในบ้านของฟิลเคียนะครับผมห้าเกมล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่านะครับ เกมในบ้านของเขาก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะสำหรับฟิลเคียนะครับวันนี้ต้องเจอกับอันดับหนึ่งอย่างวารูเรยวิกด้วยนะครับ ด้านหน้าฟิลเคียจะไปเยือนโคปาวกนะครับไปดูตรงฝั่งของวารูเรยวิกกันบ้างนะครับผมนะนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองนะครับ สามารถเอาชนะทางฝั่งของกอตต้านะครับเซียวยานาเนสนะครับ หกประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่ายิงถล่มมากนะสำหรับวารูเรยวิกนัดล่าสุดนะครับถ้ามองถึงเกมนอกบ้านของวารูเรยวิกนะครับ นะก็ชนะห้าเกมรวดเลยนะครับ ประมาณสักสิบเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมสำหรับวารูเรยวิกนะ ห้าเกมล่าสุดเนี่ยไล่ตั้งแต่ชนะฟอร์เนอร์ สามหนึ่ง ชนะ เค อาร์ เรยวิก ห้าสี่ ชนะอาคราเนสนะครับ สี่สอง ชนะเซนจานาน ห้าหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุด ชนะฮาร์ปนับยอดูไปสี่ประตูต่อหนึ่งเกมเยือนของเขาถือว่ายิงได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับวาลูเรยวิกนะครับ นัดหน้านะครับ วาลูเรยวิกนะจะต้องต้อนรับการมาเยือนของฟอร์เนอร์นะครับไปดูในส่วนของตารางกันนะครับ เจ้าบ้านอย่างฟิลเคียนะครับผมเตะไปแล้ว สิบแปด เกมชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มอยู่อันดับ หก ของตารางนะครับ ส่วนวาลูเรยวิกเตะไปแล้ว สิบแปด เกมเช่นกัน ชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สอง มี สี่สิบสี่ แต้มนะครับ อยู่อันดับ หนึ่ง ของตารางอยู่ณชั่วโมงนี้นะครับ ก็ สำหรับคู่นี้นะครับผม ผมมองว่าวาลูเรวิกนะครับ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คู่นี้เชียร์ทีมเยือนไปวาลูเรยวิกนะครับ เป็นบอล อ่า คู่นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นบอลเต็งด้วยก็ได้นะครับผม ผมมองว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับ อ่า วาลูเรวิกชนะนอกบ้านแน่นอน หนึ่งลูกเป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนสกอร์ต่ำ สามลูกครึ่ง ไปดูคู่ที่สองกันต่อนะครับ ไปกันที่เวียคูดิก้าของฟินแลนด์นะครับ คู่ระหว่างอินเตอร์ตูคูเจอกับคูพีเอสนะครับ คู่นี้ราคาเสมอนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อเดือนเจ็ดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ เป็นทางฝั่งของคูพีเอสชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากสถิติที่เจอกันมา สิบ เกมเป็นทางฝั่งของคูพีเอสชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดของอินเตอร์ตูคูเล่นในบ้านของตัวเองแพ้ให้กับ เฮลซิงกิไป ศูนย์ประตูต่อสอง เป็นฟินแลนด์คัพนะครับผม ก็ถือว่าแพ้เยอะเหมือนกันนะสำหรับอินเตอร์คูอินเตอร์ตูคูนะครับ เราไปดู ห้า เกมกับการเล่นในบ้านของอินเตอร์ตูคูกันนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ ก็ถือว่าได้ร่วมนะพักหลังอินเตอร์ตูคูเนี่ยค่อนข้าง ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนของอินเตอร์ตูคูนะพักหลังมาเนี่ย drop มากนะครับผม drop มากเลยนะสำหรับอินเตอร์ตูคูณชั่วโมงนี้นะครับ นัดหน้าอินเตอร์ตูคูจะไปเยือนอินเวสนะครับ ไปดูในส่วนของ คู พี เอส กันบ้าง นัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะ เอช ไอ เอฟ เค ไป สาม ประตูต่อ สอง นะครับ เราไปดูเกมนอกบ้านของ คู พี เอส นะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง นะครับ ก็ถือว่านะครับ เกมที่แพ้นะ ก็เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งเกมนะครับ แล้วก็ เกม ยูฟ่ายูโรปาลีกหนึ่งเกมนะครับ ที่แพ้ไปสำหรับ คู พี เอส ก็ ถ้ามองถึงเกมในลีกของเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นัดหน้านะครับ คู พี เอส จะต้องต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ฮอนกา เดี๋ยวเราไปดูตารางกันนะครับ อ่า อินเตอร์ตูคูเจ้าบ้านนะครับ เตะไปแล้ว สิบแปด เกมนะครับ ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า มีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ ส่วนทางฝั่งของ คู พี เอส นะ เตะไปแล้ว สิบแปด เกมเช่นกัน ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบเอ็ด แต้ม อยู่อันดับหนึ่งของตารางณชั่วโมงนี้นะครับ ก็ คะแนนนะต่างกัน สิบ คะแนนนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ ก็ถือว่า คู พี เอส นะครับทำได้ดีกว่าทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูอยู่พอสมควร วันนี้ราคาเสมอถ้าจะให้เลือกเชียร์แล้วผมมองว่า คู พี เอส ไม่แพ้นอกบ้านนะครับ คู่นี้เชียร์ทีมเยือนไป คู พี เอส เด็ดสุดนะครับ ส่วนสกอร์ต่ำ สองลูกครึ่งควบสาม มาถึงคู่สุดท้ายของสเต็ปสามนะครับไปกันที่ จูปิแลลีกฮอลแลนด์นะครับคู่ระหว่างเดนบอสเจอกับอันเมเรซิตี้นะครับเอ็นเมเรซิตี้ไปเยือนต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนแปดปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมานะครับ อันเมเรซิตี้ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากสถิติที่เจอกันมาสิบเกมนะครับเป็นทางฝั่งของอันเมเรชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ถือว่าผลงาน จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ทางฝั่งของอันเมเรซิตี้ทำได้ดีเอามากๆเลยต้อง เจอกับเดนบอสทีไรเนี่ยกินตลอดนะครับผม ก็ มองถึงเกมของเดนบอสนะครับผมนะเกมเตะไปแล้วหก หกเกมนะสำหรับ ดิวิชั่นสองนะครับของฮอลแลนด์นะก็ ชนะสองอีกสี่เกมแพ้รวดเลยนะสำหรับบอสเดนบอสนะครับ แต่เกมในบ้านของเขาเนี่ยนะรวมทุกรายการนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ ถือว่านะครับเกมของเดนบอสในบ้านค่อนข้างที่จะไว้ใจได้พออยู่บ้างนะครับ นัดหน้าเดนบอสจะไปเยือน เอฟ ซี ออสไปดูทางฝั่งของอัลเมเรซิตี้กันบ้างนะครับ เตะไปแล้วหกเกมเช่นกันชนะห้าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้นะครับเกมนอกบ้านของเขาชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับถือว่าณชั่วโมงนี้อัลเมเรซิตี้ค่อนข้างที่จะมีผลงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะไม่ได้เรื่องก็ตามนะครับแต่ฤดูกาลนี้ทำได้ดีเอามากๆนะครับ นัดหน้าอัลเมเรซิตี้จะไปเยือนดอเดสนะครับ ไปดูในส่วนของตารางกันนะครับเจ้าบ้านอย่างเดนบอสนะครับเตะไปแล้วหกเกมนะอย่างที่บอกไปชนะสองแพ้สี่มีอยู่หกแต้ม อยู่อันดับที่สิบแปดของตารางนะครับ ในส่วนของทีมเยือนอย่างอัลเมเรซิตี้นะครับผมเตะไปแล้วหกเกมนะครับชนะห้าเสมอหนึ่ง ยังไม่แพ้ใครเลยมีสิบหกแต้มนะครับอยู่อันดับสามของตารางนะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับครึ่งควบลูกของอัลเมเรซิตี้ จะต้องนะครับมีหนึ่งลูกแหน่งแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ทีมเยือนไป อัลเมเรซิตี้มีดีแน่นอนนะครับส่วนสกอร์ต่ำ สามลูกครึ่งนะครับ สรุปนะครับผมนะบอลเต้งเนี่ยยกไปให้เลยนะครับ วาลูเรยวิกนะครับส่วนสเต็ปสามก็เช่นกันนะครับวาลูเรยวิกสกอร์ต่ำ สามลูกครึ่งคู่ที่สองคูพีเอสสกอร์ต่ำสองลูกครึ่งควบสามและคู่ที่สามอัลเมเรซิตี้สกอร์ต่ำสามลูกครึ่ง นะครับ ยังไงก็ขอทิ้งท้ายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเผื่อช่อง สถานีบอลสเต็ปนะครับผมกลัวจะเข้าไม่ได้นะครับยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ